ที่นี่คือดีมากเลยทุกคนไม่เขียน มีการเขียน story เล่าเรื่องราวด้วยว่า ในทะเลตรงนี้
ค่ะไปกับอัญญาวันนี้นะคะ อัญญาจะพาทุกคนไปเที่ยวที่บางแสนชลบุรีนะคะ one day trip นะคะ ติดตามเรื่องราวติดตามการเดินทางของอัญญาได้นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อัญญาทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคน อัญญานั่งรถไฟจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ไปลงเขาพระบาทนะคะ ทุกคน
ถึงรถไฟแล้วนะคะทุกคนจริงๆนะ รถไฟคือมาจอดรอเช้ามากเราจะขึ้นรถไฟ มันจะเขียนว่า กรุงเทพบ้านภูตาหลวงนะคะทุกคน หกโมงห้าสิบห้าขึ้นรถไฟก่อน โอ๊ยติดอะไร อยู่บนรถไฟแล้วค่ะทุกคน คือเช้ามากเลย ยังไม่มีคนเลยนะคะทุกคนนะ มาขึ้นคันสีส้มนะคะทุกคนเรา <laughs> อยู่ที่เขาพระบาทนะคะ บนรถโดยสารก็เหลือเราคนเดียวนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ชลบุรีนะคะ แถวบางบางแถวบางแสนนะคะ ทุกคนค่ะ เราจะไปลงที่ตลาดหนองมนนะคะ แล้วเราก็จะไปหาอะไรกินที่ตลาดหนองมนกันนะคะแล้วเราก็จะไปต่อที่สถาบันวิทยาศาสตร์นะคะ ทางทะเลนะคะ ของม.บูรพานะคะไปดูน้องปลานะคะทุกคนนะตามมานะคะ ตอนนี้อยู่บนรถสองแถวสีส้มนะคะ ขึ้นจากเขาพระบาทนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังนั่งรถ รถสองแถวสีแดงนะคะไปที่สถาบันวิทยาศาสตร์นะคะ เราออกจากตลาดหนองมนแล้วเมื่อกี้เราลงมากินข้าว ระหว่างรอ นี่ค่ะรถสองแถวตรงนี้นะคะที่จอดอยู่ที่หน้าตลาดหนองมนนะคะทุกคน ใครมาจากเขาพระบาทก็มาลงได้มาหากินข้าวแล้วก็ ไปสถาบันวิทยาศาสตร์ต่อได้ ว่าจะไปดูปลาตะลงผิดป้าย ตลก ต้องเดินจ้า เดินกลับไปอีกสองกิโล ตายเป็นเพื่อนกัน โอ้ยแดดแอบแรงอยู่ด้วยวันนี้นึกว่าจะมีฝน ไม่มีฝนจ้ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมอบูรพานะคะตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะเราจะเข้าไป ซื้อตั๋วข้างในนะคะเราจะเข้าไปดูน้องปลากันนะคะทุกคนไปกันเลยค่ะ วันนี้ในสถาบันคนแอบเยอะนิดนึงนะคะทุกคน น้องๆเข้ามาทัศนศึกษาด้วยแหละแต่ก็
Wow.
ไปดูปลากันตอนนี้อยู่ข้างในแล้วนะคะทุกคนเราจะไปดูปลากันแล้วไป ไปกันค่ะ สวัสดีน้องปลา มีน่ารักไม่ไหวอ่ะ <laughs> มีน้องปลาขี้อายแอบอยู่ในช่องกันด้วย <laughs> ออกมาแล้วอุ๊ย อันนี้คือหวานมากมาเป็นคู่สวยด้วย ตรงนี้เป็นจุดชมแมงกะพรุนนะคะทุกคนเป็น แมงกะพรุน พระจันทร์เหรอ คือ ข้างหลังคือสวยมากนะคะทุกคนสวยจริงๆแมงกะพรุนแบบแสงวับวับวับไปดูกันต่อเลยค่ะ กำลังสวยเลยกำลังฟินเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไข่นะคะทุกคนไข่แมงกะพรุนตัวเล็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นลูกแมงกะพรุนตัวเล็กๆนะคะทุกคนค่ะน่ารักมากนะคะน้อง น้องน่ารักเวอร์ บริเวณน้องแมงกะพรุนเนี้ยน่าจะเป็นแบบจุดไฮไลท์ถ่ายรูปนะคะทุกคนคนยืนถ่ายรูปเยอะมากด้านหลัง เราก็จะรอถ่ายรูปเหมือนกัน เราก็มาถึงจุดดูปลานะคะอันนี้เป็นปลาต่างๆนะคะทุกคน ปลาซิวปลาสร้อย ลอยมาให้เราถ่ายวิดีโอหน่อยเร็ว เหงาไหมอยู่คนเดียว มีความน่ารักอยู่กับเพื่อนปะการังสวยนะ อันนู้นล่ะ ทำอะไรนั่นน่ะ นี่น่าจะเป็นปลาสิงโตปีกยาวนะทุกคนคือสวยมาก เนี่ยนะคะ คืออยู่กับตู้กับ ตัวนู้นน่าจะเป็น ปลา กระรังหัวโขนนะคะ ตัวนู้น อยู่นิ่งๆนะคะ ตัวนี้คือแผ่สวยมากเลยนะคะทุกคนแบบ คือทุกคนอุโมงค์ตรงนี้ก็สวยมากเลยนะแบบว่าเอาหัวส่องเข้าไปเป็นปลาแบบสวยมากค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูกันเนาะ โอ้ ทุกคน แบบเอาหัวเข้ามาทำไมคือโอ้สุดยอดมากเลยอ่ะ อุ้ยสวยมาก อุ้ยแมงกะพรุนด้วย แบบ อุ้ยนี่ อุ้ย สวยจริงอ่ะ แล้วก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะทุกคนระหว่างเดิน อุ้ยตรงนี้นั่ง ตรงนี้สวยมากตรงเนี้ย เห็นปลา เฮ้ยตรงนี้คือสวยมากทุกคนแบบ ขอถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกนะคะทุกคนแบบ ตรงนี้เป็นจุดดูปลาแบบสวยมาก ทุกคนเราคือมาโซนนี้คือแบบ สวยมากเลยเสียงนกด้วย ได้ยินเสียงนกไหมทุกคน มุมนี้ก็สวยนะ
Yes!
ไม่ใช่เสียงนกเสียงปลาร้องปลาดาว มันคือเสียงนกปลาดาวอะ มีการเขียน story เล่าเรื่องราวด้วยว่า
Wow.
ในทะเลตรงไหนตรงไหนนะ สะดือทะเลหุบเหวลึกใต้มหาสมุทร ไปค่ะ ตามมาค่ะทุกคน นี่อันนี้คือสวยไหมอ่ะ นี่คือสวยนะ ไม่เห็นเดี๋ยวถ่ายให้ดู
Wow.
บริเวณทางลงบันไดอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยกันมันสวยมากเลย ตรงข้างหลังแบบสวยมากทุกคน เป็นทางลงนะ
Yes!
ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ อุ้ยขอหยุดถ่ายรูปแป๊บนึงตรงนี้ได้ไหม มุมนี้สวยมากทุกคน อย่าลืมมาเที่ยวกันนะ นี่ข้างหลังก็สวยมากขอถ่ายรูปแป๊บนึง ขึ้นเรื่องแล้วก็มี story สนุกมากวันนี้ เข้ามาข้างในก็อากาศเย็นนะข้างนอกอากาศร้อน บ๊ายบาย ทุกคนเราจะลงไปอุโมงค์ใต้น้ำมานะคะ เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งถ่ายรูปเสร็จก่อน มุมนี้ก็นี่นะคะทางลง จะเข้าไปในอุโมงค์ใต้น้ำกันนะคะทุกคนจะไปดูปลานะคะ พร้อมไปหรือยัง ไปค่ะระวังลื่น มันก็ เวียนหัวนิดนึง อุโมงค์ใต้น้ำ คนนะคะ แบบ ดูปลาดิทุกคน ก็คือน่าจะหมดแค่นี้แหละนะคนเนาะแบบว่าน่าจะสุดแค่นี้แหละตรงดูสลามตรงนั้นแหละก็คือสวยมากค่ะทุกคนวันนี้ โอเคเราก็มาสู่ทางออกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ หาดบางแสนนะคะแล้วเราก็จะกลับกรุงเทพกันนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือมุมถ่ายรูปได้นะตรงเนี้ย แบบเนี้ย มาถึงแล้วทะเลบางแสนทุกคน มีโมเมนต์ถ่ายรูปกับทะเล ค่ะทุกคนทริปนี้ก็ one day trip บางแสนนะคะ ก็คือคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปจริงๆนะคะ
Wow.
หมดทริปเนี้ย ก็ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราจะไปรอรถอ่า รถสองแถวสีส้มนะคะ เราจะไป นั่งแล้วก็กลับไปที่สถานีรถไฟ อ่าเขาพระบาทที่เราลงตอนที่เรามานะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้ลงเล่นน้ำที่หาดบางแสนนะคะ ก็แค่ได้มาเห็นทะเลแล้วก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ทริปหน้านะคะ อัญญาจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะคะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อัญญาด้วยนะคะ ทริปนี้ก็บ๊ายบาย